บรรยากาศงานที่จังหวัดอำนาจเจริญกันแน่นะคะ ทุกปีในช่วงที่จะปลายปีก็คือ 1 ถึง 10 ธันวาคมเพิ่นจะมีงานฮีต 12 และก็งานกาชาด ซึ่งในงานกิจกรรมแบบนี้เพิ่นก็จะมีกิจกรรมที่ชาวบ้านเกษตรกรมามีส่วนร่วมนะคะ ในการที่จะแข่งขันและก็ประกวดอีหยังต่างๆ มากมายหนึ่งในหั้นเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของการประกวดไก่พันธุ์พื้นเมืองกันแน่นะคะ เพิ่นบอกว่าการประกวดไก่พันธุ์พื้นเมืองเทื่อนี้เพื่อที่จะยกระดับเรื่องของการผลิตไก่ให้มีคุณภาพหลายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยในงานประเพณีฮีต 12 และก็งานกาชาดประจำปี 2568 นะคะ จังหวัดอำนาจเจริญ 32 ปีฮีตฮอยไทยอำนาจประจำปี 2568 ซึ่งเพิ่นกะจัดขึ้นอยู่ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็มีการจัดประกวดไก่สายพันธุ์พื้นเมือง 2 สายพันธุ์นั่นก็คือ เหลืองหางขาวกับไก่ขะสี เพื่อที่จะค้นหาและก็คัดเลือกไก่สายพันธุ์ดีเป็นพ่อพันธุ์ต่อไป ส่งเสริมให้ความรู้แก่เกษตรกร ได้เพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาคุณภาพไก่สายพันธุ์พื้นเมือง ให้เป็นไปตามความต้องการของตลาด ซึ่งก็จะซอยเพิ่มมูลค่าให้กับไก่พันธุ์พื้นเมือง มีเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงไก่ในจังหวัดอำนาจเจริญก็ให้ความสนใจค่ะ เอาเข้าประกวดกว่า 63 โตค่ะ บางคนก็ได้เอาเขาเอิ้นว่าเป็นไก่ตีก็มีเด้ ไก่นี่คือเป็นลูกรักก็มีบางคนนะคะ เอาไปประกวดในงานนี้ค่ะ โดยผลการประกวดสายพันธุ์เหลืองหางขาวชนะเลิศ และก็รองชนะเลิศ เป็นของนางสาวสุดารัตน์ศรีระวงศ์เพิ่นเป็นเกษตรกรมาจากอำเภอเสนางคณิคมนั่นเองค่ะ ได้รับเกียรติบัตรและก็เงินรางวัล 3,000 บาท และก็ 2,000 บาท จากนายเทพรัตน์ตันตยานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนอันดับที่ 3 เป็นของนายอนุชิตระภาเพศจากตำบลหน้าหมอมาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับเกียรติบัตรและก็เงินรางวัล 1,000 บาท ส่วนประเภทสายพันธุ์ไก่คาสี ชนะเลิศก็เป็นของนายเกียรติศักดิ์ทิพราช เพิ่นเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่จากตำบลหน้าหมอมาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับเกียรติบัตรพร้อมกับเงินรางวัล 3,000 บาท อันดับที่ 2 และก็อันดับที่ 3 เป็นของนางสาวสุดารัตน์ศรีระวงศ์โอ้ผู้นี้ได้รับหลายค่ะ เพิ่นเป็นเกษตรกรจากอำเภอเสนางคณิคม ได้รับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลนะคะ 2,000 บาท และก็ 1,000 บาทตามลำดับนั่นเองค่ะ